ได้เล่าเรียนตามสติปัญญาขอประทานถวายพระกุศลจึงเวียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ค่าอานิสงส์บริวารทั้งปวง ขอพระเจ้าจงสำเร็จ ผู้ทรงพระคุณประกอบด้วยพระศรัทธา ประทานให้ข้าพเจ้าน้อมนำการถวายแด่พระมหาสงฆ์
ตัสสะ กฐินทารามา อิริเสจกาเตเอวังอุปันเนนังภควตาอัญญา
ภควตาปุคลสะอัฏฐารวเสเนโนวากตินังอัฏฐารติ สังหัสจะกันวากตินังอัฏฐาริตุง สมัตโตภวิสติ
สวาหาวัจจานีนันทกัสสโป ธรรมจาโคอนุสาสโก สัม ปัญญาสหเมวังสโกยัง
สัพพสิมาเสสังโฆ วัสสาวสิกาทิกายกสุธรรมเสวา อิมินา ตัสมาตังอิดานิยติตุติเยนะกัมเมนะอตุเปนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัม
มาสัมพุทธัสสะวะโต อะระหะโต อะระหะโต สัมมาคาริตุง เอ สุนาตุมะโตสุธัมมัสสะ ธรรมติ เอมัสสะกานังกะทินังอาคาริตุงอยุสัง อายสมะโตสุธัมมัสสะ กะทินังอาคาริตุง ขมติสังฆสะ
ปาริวหาปุราปาริปุเรติสาคลัง โต ทินังเปตานังอุปปปติ อิจิตังตุสังกปาน จันโทปนรโสยถามณิ ติ
โย วิ ตุมาเต ภวะ โต ติ กายุโก วันโน สุขัง ภาลัง
ราชการจังหวัดอุดรธานี นายนพดลไกรสรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี พลตรีพิทักษ์ จันเขียวผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 พลตำรวจตรีพิษณุ อุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี นายกองเอกปราโมท ธัญเพิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายธวัชชัยศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นางลลิดาเหลืองสิริสกุลหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุดรธานี
นายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี นายดอนสมิตะเกษตรินนายอำเภอเมืองอุดรธานี นายสันติศรีนวศรีอินรองนายกขออภัยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี นายสมบัติเฉลิมวุฒินันท์ นายชัดเฮงสวัสดิ์ นายกองเอกสุวิทย์พิพัฒน์วิไลกุล นางอรพินพิพัฒน์วิไลกุล นายทวีสินวิชัยวงศ์ นางรัชดาพรวิชัยวงศ์ นางสาวจุฑารัตน์แซ่ตึง นายเกษมปิยชาติสกุล นางเรวดีผลวัฒนสุข นางอุมาพรสุวรรณรงค์ พันตำรวจเอกหญิงศรีสมรคำเชื้อ มีอภรสิริวงศ์ นางสิริรัศมีทองผสม นางสาวภาสัตย นายก่อเกียรติกาญจนะ นางสาวปัญจมาจันทพงศ์ณรงค์ศรีสิงห์ นางสาวธันนิชาอนุสนธนโชติ นางสาวประภาพันธ์เดชสิริพันธ์